ปิรันย่ากับชะโด สู้กันจริง ๆ ใครจะชนะ ภาพรวมสั้นๆ ก่อนลงลึก ถ้าพูดถึงตัวต่อตัว หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ระหว่างปิรันย่า กับชะโด ชะโดได้เปรียบมากและมักเป็นฝ่ายชนะ เพราะขนาดรัศมีการโจมตี และแรงกัดที่เหนือกว่า แต่ถ้าเป็นฝูงปีรันย่าหรือปัจจัยแวดล้อมช่วยเช่น ติดกับมุมแคบน้ำตื้น ผลอาจเปลี่ยนได้ ต่อไปนี้รายละเอียดเชิงกายวิภาค พฤติกรรมและสภาวะต่างๆ ที่ทำให้ผลเป็นแบบนั้น หนึ่ง. ขนาด พบปิรันย่า ความยาวมัก สามสิบถึงสามสิบห้า เซน บางชนิดเล็กกว่านี้ชะโดอาจ สี่สิบ เซนถึง หนึ่ง เมตร ขนาดต่างกันคือพลังชน การกัดที่มีแรงมากกว่า และทนทานต่อการบาดเจ็บได้มากกว่า สอง. โครงหน้าฟันและแรงกัด ปิรันย่าฟันแหลมและเลียงชิดมาก เหมาะกับการตัดเป็นแผ่นๆ ส่วนชะโดฟันโตกว่าทำให้มีแรงงับและแรงฉีกสูงกว่า สาม. กลยุทธ์การล่า ปิรันย่าส่วนใหญ่ล่าเป็นฝูงใช้การรุมและแย่งกัดเพื่อลอกเนื้อ ประสิทธิภาพสูงเมื่อเป็นกลุ่ม ชะโดล่าตัวเดียวได้ดี เป็นนักพรางตัวและพุ่งโจมตีเร็ว เหมาะกับการโจมตีระยะประชิด สี่. ความเร็วพุ่งหรือการเร่ง ชะโดมีการพุ่งจู่โจมเร็วจากที่ซ่อนและสามารถใช้แรงกระแทกได้ ปิรันย่าหลายชนิดรวดเร็วเป็นพิเศษเมื่อต้องแข่งขันในฝูง แต่การควบคุมทิศทางเพื่อโจมตีตัวเดียว โดยไม่รุมทำได้ยากกว่า ห้า. ทนทานต่อบาดแผล และพฤติกรรมต่อสู้ ชะโดเป็นปลา territorial แข็งแรงและทนต่อการบาดเจ็บ สามารถกำจัดแผลแล้วยังล่าต่อได้ ปีรันย่าตัวเดียว อาจได้รับบาดแผลรุนแรงจากการถูกงับหรือเหวี่ยง และถ้าบาดเจ็บก็ลดประสิทธิภาพทันที หก. ปัจจัยสิ่งแวดล้อม น้ำขุ่น versus ใส น้ำขุ่นอาจช่วยปิรันย่าในเชิงการพรางเมื่อเป็นฝูง แต่ตัวต่อตัวใสขุ่นไม่ได้ช่วยเปลี่ยนผลมากนัก พื้นที่แคบหรือตื้น หากชะโดติดมุมหรือถูกบังคับในพื้นที่แคบ ฝูงปิรันย่าอาจเข้ามาได้ง่ายขึ้น ความได้เปรียบของชะโดลดลง ออกซิเจน หรือความเครียด ชะโดสามารถทนสภาพแย่ๆได้ดี ส่วนปิรันย่าบางชนิดไวต่อสภาวะน้ำมากกว่า สรุปสภาวะแวดล้อมอาจพลิกเกมได้ แต่โดยปกติไม่พอให้ปิรันย่าตัวเดียวชนะชะโดตัวโต เจ็ด. ขนาดสายพันธุ์และตัวอย่างสถานการณ์จริง ถ้าเป็นชะโดขนาดกลาง สี่สิบถึงหกสิบ เซน versus ปิรันย่าขนาดปกติ ชะโดชนะราว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บวก ถ้าเป็นชะโดจิ๋ว ปิรันย่าหลายตัว ฝ่ายปิรันย่าได้เปรียบเพราะสามารถรุมกัดได้ ถ้าเป็นปิรันย่าฝูง ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย ตัว versus ชะโดตัวเดียว ฝูงมีโอกาสสังหารหรือทำให้ชะโดล้มเหลว โดยเฉพาะถ้าชะโดใหญ่และมีที่หลบหรือหลุดได้ มันอาจชนะได้ด้วยการงับทีเดียว แปด. ลำดับเหตุการณ์ต่อสู้แบบตัวต่อตัว สมมุติชะโดใหญ่ versus ปิรันย่าเดียว หนึ่ง. เจอหน้าหรือตาในตา ชะโดนิ่ง รอจังหวะ ปิรันย่าอาจแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวเล็กน้อย สอง. ชะโดพุ่งใช้ความเร่งจากตัวและหาง พุ่งจู่โจมปิดช่องว่าง สาม. งับครั้งแรก ชะโดงับเข้าที่ลำตัวหรือหัวของปิรันย่า ปากใหญ่